Super Meat Boy Forever Yeah เอ้ย Go go เออ เฮ้อ
Super Meat Boy Forever!
Super Meat Boy Forever แม่งเอ้ย เพลงอย่างมันเลยสัตว์ ไม่เคยเล่นเกม Super Meat Boy มาก่อนนะเว้ย ก็ไม่รู้สภาพกูจะเป็นยังไงอะนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ช่วยเตะอัลกอริทึมให้ขึ้นไปข้างบนได้อยากให้คนอื่นเห็นด้วยไง เออฝากช่วยกันด้วย โอเค ไปกันเลยดีกว่า เราสามารถไปได้ ทั้งหกด่าน แต่ถ้าเกิดเราผ่านสี่ด่านเราสามารถไปด่านบอสได้เลย งั้นเราก็ต้องทำไปทีละ step by step อ่ะ you know แบบอยากอยากลองดูทุกด่านไง โอเค อะไรอ่ะ <laughs> ดูตก <laughs> โอเค อ่า เราสามารถ อ๋อ wall dash ได้ โอเค เอออ่า เฮ้ย fuck <laughs> ฮึบ กระโดด กระโดด โดด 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 คือยัง อ่ะ โดด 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 เบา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 ๆสิ ฮึบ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  ออก ฮึบ อ้า <laughs> สัตว์เอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ คือมันสูงเกินเหรอ อืม อืมอืม nice nice นะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยกูเกือบตายแล้วมั้ง What how Oh my god กูทำได้ไง มันหมายถึง เออ กูทำได้อยู่แล้วแหละ โอเค What how โอเค จะต้องหมอบลงไปฮึบฮึบฮึบ What <laughs> ไอ้เหี้ยได้จุ่มเลย เออ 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 เมื่อกี้กูกระโดดเข้าไปทำไมเนี่ย เออ โอเค เฮิบ เฮิบอ่าเขาเรียกว่ากะระยะ ระยะ ไวกว่านี้ ไม่ใช่โลกูมองไปข้างหน้า โอ้โห แล้วมือกูมันแบบว่า automatic กดปุ่มเมาส์ไอ้ปุ่มกดกดปุ่มล่างเลยสัตว์ กูพูดที่อะไรแล้วตอนเนี้ย ว้า ว้า เออ นี่ไง ใช้ปุ่ม space bar ให้ดีครับ ใช้ปุ่ม space bar ให้ดีก็อย่างเงี้ยแหละ มันได้อยู่ไม่ได้อยู่ แต่เราต้องกะระยะฮึบ ฮึบโอเค อ่า อ่า กูกลับไปแล้วไอ้เหี้ย What What กูกด space bar แบบเบาที่สุดที่กดละ ฮึบฮึบฮึบ เออ ไป เรียบร้อย easy easy This game is easy อ๋อ กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วคือมันจะทำลายเว้ยแต่เราต้อง กระโดดกลับด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเดินไปทางด้านสารตายมันเหมือนมึงเล่นมาริโออ่ะไปด้านซ้ายไม่ได้เนี่ย กูทำได้ไงวะ กูทำได้ไงวะแหมกูนี่มันเทพ เนี่ยเทพเมพขิงขิง ฮึบฮึบ ฮึบอ่ะกูเริ่มงงแล้วกูไปทางไหนอันแน่ What the fuck แม่งไม่ให้กูไอ้นี่ด้วยนะไอสัตว์ <laughs> อ่าฮะ ว้าวกูนี่ กูนี่กูนี่มันเยี่ยมเยี่ยมจริง Hurry up อ๋อคือไม่ต้องแดนเลยดีกว่า แล้วกูต้องทำไงอ่ะ กูต้องทำไงกูต้องทำไง ฮึบกระโดดค้างอ่าฮะ โอเคโอเคกูเข้าใจแล้วกูเก็ตแล้วก็ทำไงหมอบไว้หมอบไว้ฮึบกระโดดฮึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่า กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกูต้องกดคลิปปุ่มล่างด้วยอ่ะกูไม่เข้าใจเลยพอดีเวลากูเล่นเกมแล้วยากๆอย่างนี้แม่งกดหมด ไม่สนอะไรเลยโอ้ my god โอ้โอ้ my โอ้ my โอ้ my goodness เฮ้ย โอ้ my โอ้ my bajillion ไอ้เหี้ยเกือบละ โห ว้าว ไอ้เหี้ยกูร้อยแม่งสไลด์แล้วจะตายเลยสัตว์ เฮ้ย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  โอเคโอเคก็ต้องกะระยะกระโดดด้วยแต่กูรู้สึกว่าทำไมไฟแดงๆมันรู้สึกเหมือนจะเป็นสิ่งที่แบบบังคับให้กูไม่ให้กระโดดถึงเลยวะ คิดเองหรือเปล่า What? Why? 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 โอ้เกือบไปแล้ว My God แล้วคือถ้าเกิดกูทำพลาดคือกูต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ เออ โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god กูต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ กระโดดหนี โอ้เราเราเออกระโดดหนี โอ้เราตัวตัวตัว เอาแล้วกูก็ไปกระโดดโดนนี่นะฮัลโหล โอเค โอ้ my god โอ้ย ฮึบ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  ฮึบ Let's go Let's go Let's fucking go <laughs> Easy peasy โอ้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 
Test your meat.
Test your meat.
ฮึบ Let's go อืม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  คือมันต้องทำยังไงก็ได้ให้กระโดดเข้าไปข้างในให้ได้อะแล้วมันจะได้ไวกว่า
Your meat.
Achievement my god ฮะ กูพอเก็ตละ ทำไงวะ อ๋ออาจจะต้องกระโดดแล้วก็แดชฮะ โอเคเข้าใจอยู่ get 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 กูต่อยไม่โดน What the fuck is going ฮึบหนึ่งสองสาม สี่ อ๋อมันยังมีเวลาอยู่พี่จันล่ะ Fuck <laughs> เออโอเค โอเค เอ้ากูก็ต่อยไม่โดนเลย เอาเฮียกูก็ไม่ได้ กูก็ต่อยแล้วเปล่า โอ้ my god ฮึบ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 โอเคไปต่อ หมอบ กระโดดแล้วพุ่ง พุ่ง ไปกลับ หมอบ ฮึบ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  Let's go baby easy as fuck แต่กู ช่วยจะชนะได้ ไว้พอกันก่อนสำหรับ Super Meat Boy นะเว้ย แค่นี้แหละแค่นี้แหละ โอ้ my god ถ้าเกิดใคร อยากเล่นเกมนี้ตอนนี้มันแจกฟรีอยู่ใน Epic Game นะเว้ยแต่กูไม่รู้ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกมาเมื่อไหร่มันยังเปิดให้ ไอ้นี่อยู่หรือเปล่าเก็บฟรีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ไปหยิบกันได้นะฮะไปหยิบกันได้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อีกแล้วกูพูดอีกแล้วเข้าใจเข้าใจ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไปไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชม